ไปสายคุณณัฐพงษ์นะคะ จากพิจิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถามได้เลยค่ะมีปัญหาเรื่องอะไรคะ
สวัสดีครับ
เชิญครับถามว่า
ค่ะ
พอดีเขาจ้างผมไปออกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เขาเนี่ยครับ
จ้างคุณทำอะไรนะ
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เขาไม่จ่ายครับ
จ้างคุณทำอะไรนะครับ
ให้ออกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครับ
ให้ออกคือให้ไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ในชื่อของคุณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วยังไงคะ เกิดปัญหาอะไรขึ้น
เดี๋ยวนะยังงงอยู่เลยนะเขาให้ทำอะไร
ทีนี้เขาไม่จ่ายครับทางบริษัทเขาก็จะมาอันนั้น
อย่างอย่างพี่ถนอม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวพี่ให้พี่จิมมี่เล่าฟังนะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ อย่างเช่นพี่ถนอมเนี่ยมี่บอกมี่มี่มี่ซื้อของไม่ได้เอาชื่อพี่หนอมไปซื้อให้หน่อย แต่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่คล้ายๆว่ามี่จะผ่อนเองประมาณนี้
ครับ ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ประมาณนี้ไหมคะแต่เพื่อนไม่ผ่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แล้วเขาก็ไม่ผ่อนให้ใช่ไหมเขาก็ไม่จ่ายเงินผ่อนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณก็ไม่ได้จ่ายให้กับเจ้าของไฟฟ้าใช่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่
สวยแล้ว
อืม
สวยแล้ว
อ่าเป็นอะไรคะที่ซื้อมาเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหนอะไรยังไงคะ
โทรทัศน์ครับ
เป็นสินค้าเงินผ่อนใช่ไหม
โทรทัศน์
ใช่ครับ
อ่าแล้วโทรทัศน์มันยังอยู่บ้านคนนั้นอยู่ไหมอ่ะ
อืม
ไม่อยู่ครับ
<laughs> แล้วเขามาตามเอาโทรทัศน์คืนใช่เปล่า
ใช่ครับ ใช่
แล้วไม่มีคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณโดนข้อหาฉ้อโกงอ่ะ
อืม ไม่ผ่อนเราก็ยังไม่มีของอีกอะนะ
เอ อเพราะคุณเป็นคนทำสัญญาซื้อถูกไหมล่ะ
อ่า
ครับ
อย่าทำ คือ นี่ไงถึงบอกว่า ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกไอ้ปล่อยปล่อยเงินกู้นะ อ้างว่าซื้อขายทองคำ
อืม อ่าใช่ใช่ที่พี่หนอมเคยเล่าใช่
อ่าจริงๆปล่อยกู้จริงๆคือการปล่อยกู้แต่แต่แต่ว่าเลี่ยงเลี่ยงความผิดในทางแพ่งกับอาญา
อ่า อืม
ก็คือว่าสมมติว่ามี่
ค่ะ
พี่เป็นคนปล่อยเงินกู้นะ แต่ว่าทำสัญญาเป็นการซื้อขายทอง จริงไหม
เวลาฟ้องหรืออะไรจะได้
พอถ้ามี่เบี้ยวไม่จ่ายเงินคือดอกเงินกู้ให้พี่
อืม
พี่ก็บอกเอาทองคืนมา
อ้างตรงนี้
มี่จะมีทองที่ไหนเพราะหนึ่งมี่ไม่ได้เอาทองไปแล้วสองถ้ามี่มีตังค์จะมากู้พี่ไหม
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
แสดงว่าพี่ไม่มีไม่ใช่พี่นะ
มี่ไม่มีตังค์
<laughs> มี่ มี่ไม่มีไม่มีทั้งทองเลยไม่มีทั้งเงินและทอง
ค่ะ
ถูกว่า
ถูก
โอเค พี่ก็เลยต้องไปแจ้งความข้อหาฉ้อโกง
อืม
เอาทองไปแล้วไม่คืน
ตามสัญญาที่ทำไว้
จริงๆคือการกู้ยืม
ใช
อย่างนี้อย่าทำเพราะมันจะมีโทษจำคุกอ่าสามปีนั่นน่ะฉ้อโกงอ่ะ
่ อืม ค่ะ
ทีนี้ของคุณคุณเช่าซื้อสินค้าของเขาอย่างเงี้ยก็เหมือนกับซื้อรถยนต์แล้วก็ไม่ผ่อนแล้วไม่รถไปคืนเนี่ยเอารถไป
ครับ
อืม
ขายเอารถไปจำนำอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนกันทีวีก็เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องรับจ่ายแล้วล่ะครับพี่ถ้าคุณไม่รับจ่ายคุณก็โดนถูกแจ้งความเขาแจ้งความคุณยังอ่ะ
อืม
เห็นว่ากำลังกันดำเนินเรื่องอยู่ครับ
เอออย่าไป
อืม
จะมีวิธีแก้ไหมครับ
เที่ยวเอา ฮะ
จะมีวิธีแก้ไหมครับ
วิธีแก้คือพี่ต้องจ่ายเงินผ่อนเขาแทนนะจนกระทั่งหมดค่าโทรทัศน์อ่ะ
อืม ยอดเท่าไหร่คะเนี่ย
แล้ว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 เราจะลดหนี้ได้ไหม
ลดหนี้ได้ไหมก็ไปเจรจาเขาเขาดูดูว่าเขาจะยอมบ้างไหมใครมาขายอ่ะบังหรือใครอ่ะ
เขาเขาไม่ยอมครับเขาเขาบอกว่าทางบริษัทเขาจะส่งฟ้องศาลแล้วให้ไปคุยกับศาล
เออ
อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละเรื่องใหญ่ละไปอย่างนั้นนะ
เพื่อนก็ตัวดีอะเนาะ
ก็เขาซื้อมาราคาเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนไปทีวีเครื่องหนึ่งไม่น่าจะกี่ตังค์
เออ
ประมาณ
มั้ง
สองสองหมื่นกว่าบาทครับ
สองหมื่นกว่าบาทแล้วก็ผ่อนไปแล้วเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่ได้ผ่อนเลยครับ
เอา
เหตุเกิดนานหรือยังคะเนี่ย
และไอ้คนที่มันเอาทีวีไปอ่ะคุณ
เพิ่งเพิ่งเกิดครับ
อา
ก็ไปแจ้งความเนี่ยคุณ
คนที่เอาทีวีไปติดต่อได้ครับ แต่เขาบอกว่าเขาเขาไม่มี
ที่
<chuckles> ติดต่อได้นะ แต่ไม่มีจ่ายให้
ครับครับ
เพื่อนดีดีนะพี่หนอมนะ
อืม
ดีงาม <chuckles>
เออ เอาแก้ปัญหานี้ก่อน
ค่ะ
แล้วคุณไปไล่เบื้อนกับเพื่อนไล่บี้กับเพื่อนคุณเอาไปไล่บี้เอานะคุณมีหลักฐาน
เพราะว่าผมผมไปแจ้งความไปแล้ว เพราะว่าไอ้ทางคนที่เอาไปเขาบอกเขาก็จะยอมรับผิดทุกอย่าง
อืม คุณไปแจ้งความลักทรัพย์ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับไปแจ้งความแต่แต่ลงเป็นบันทึกประจำวันไว้ว่าเอาคนนี้ไปคุยว่าเขาจะทำไงเขาบอกเขาก็จะยอมรับ
คุณเพราะคุณให้เขาไปเองเออ ก็แค่นั้นก็แค่นั้นนะใช่ใช่ใช่
ผิดทุกอย่าง
เอาคุณแก้คุณก่อนคุณก็ต้องไปผ่อนแทนเขาครับผม
ค่ะ
ไม่ผ่อนแทนเขาก็ฟ้องคุณแจ้งความดำเนินคดีคุณก็หาฉ้อโกงอ่ะฉ้อโกงมีโทษจำ
มันเป็นชื่อคุณ
ใช่
คุกสามปีอ่ะ
เนาะอืม
ใช่ครับอย่าเอาแก้ปัญหาปลดตรงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ